โอเคครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Bie+ นะ จะมาสุ่มกาชากันนะครับ มีอยู่ 259 อันนะครับโอเคผมสุ่มไปแล้ว สุ่มฟรีไปแล้ว 10 ครั้ง สุ่มไปรอบหนึ่ง แล้วก็ได้ skin แทปเปอร์มาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาล่าให้หมดทุก skin นี่แหละที่มาอยู่ในกล่องเนี่ย โอเค ไปเลย let's go ไม่ต้องพูดเยอะครับ ปาดไปเลย ปาดเข้าไป เดวิดหรือเปล่า แท็ปเปอร์ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะ ใช้โปรโมชั่น ฟรี 1 ครั้งนะครับ สุ่มไปได้แล้ว โอเค ต่อไปเลยดีกว่า สุ่มไปเยอะอยู่นะ ต่อไป let's go ทีละเม็ด ทีละเม็ด จึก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  ไม่มีเลย ไม่มีสีเหลืองเลย โอ้ย ไม่แย่นะครับ ก็เป็นชุดใหม่ เป็นของแถมมานะครับ เป้าหมายเราคือ skin ทองนะ skin เงิน ไป ไปอีก กดอย่างเดียวอ่ะ เออมีทองไหม โอ้ ไม่มีเลย200 ไป ไป ทำใจอยู่ ถ้าไปซื้อเองนี่น่าจะ 1,080 เซออร่าเลยนะ แต่เข้ามาให้สุ่มฟรีก็เสร็จดิ เฮ้ย ได้ skin เงิน เดวิดหรือเปล่า เดวิด เดวิด โอ้ ได้ซ้ำออกบ่อยนะ เปลี่ยนในตัวนี้ขึ้นมานะครับ เอาเลิกเอาชัย let's go เอา ต้องอย่างนี้ ออกแล้วต้องเอาเลิกเอาชัย ดาวจรัสฟ้า ต่อไปครับ ไม่พูดเยอะ อ๋อ ไปอีก กดแบบคนรวย เรียบร้อย รวยแต่เขือ ไป ปาดเข้าไป ปาดเข้าไป ได้เงิน1อัน ตัวอะไร เดวิดไปดี เอาเลิกเอาใจอีกทีหนึ่งไป โป๊ะ โป๊ะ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  จงมา โอ้โห ลีลา ลีลาลีลาอย่างนี้ต้องได้แล้วล่ะโอ้โหได้เงินมาอันหนึ่งครับ โอ้โหได้ซ้ำว่ะ แม่ โอ้โหไม่ได้อะไรเลย โอ้โหเงิน ได้ไปประมาณ40กว่ารอบแล้วมั้งครับแทปเปอร์เนี่ย หลุดมาละ ต้องหลุดสล็อตมา ปิ้ว ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอ๋อไม่มีจริงๆด้วยโอ้โห มึง เลิกรักนะ ถ้าไม่มีใครรักเรานะครับมาพี่เถอะนะ โอ้โหพอเถอะไม่เอาเดวิดแล้วไม่อยากได้ได้แล้วไง พอแล้วเอาตัวอื่นนะ แท็ปเปอร์โอเค อ๋อ ผมเหนื่อยผมท้อ มาเถอะนะ โอ้ย ไปไม่รอละไม่ลีลาไม่ต้องลีลากดข้ามไปเลย เลยการันตีเลยเหรอ จะเอาให้ครบเลยเหรอ มาเหอะ โอ้โหได้ซ้ำไม่เอา กดอีก ยังไงสุดท้ายละ โอ้ เป็นเครียด ทีนึง ทีนึง ต้องมาแล้วล่ะต้องมาแล้วล่ะโอ้โหไม่มีสีเหลืองเลยไม่มีแม้แต่อันเดียว โอ้9ลูกชีวิตบัดซบจริงๆนะ โอเคมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปรับของมาเมื่อกี้ ทางทีมงานเขาแจกมาให้50 เม็ด จัดไป ต้องมาแล้วล่ะนะครับต้องมาแล้วล่ะมาเถอะมาหาพ่อเถอะลูกนะ อยากได้นะครับ สะสมไว้ ไป ให้กูเถอะโอ้โอ้โอ้โห ได้3รอบแล้ว เราเจอกัน3รอบแล้วนะ ไปทีนึงเอา ปาดไปเลย โอ้ โอ้ไปอีกทีนึงเอากดแบบคนรวยกดแบบคนรวยโอ้ เราเปลี่ยนวิธีไหม เอาอีกทีนึงอะเดี๋ยวสุ่มเม็ดนึง โอ้ ไม่ work ว่ะต้องลองแบบเม็ดเดียวบ้างละ ต้องลองแบบเม็ดเดียวบ้างละ ผมว่านะอาจจะได้ เม็ดเดียวก่อน ค่อยๆลุ้น เฮ้ย ปรบมือดีครับอะไร เม็ดเดียวพอ ไม่ต้องใช้เยอะ โอ้ลูกนี้สุ่มเม็ดเดียวก็พอแล้วโอ้โหไปดูดิไปดูดิเท่ไหม ขอดูแบบชัดๆจะ เออเดี๋ยวนะ เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ โอเคครับเดี๋ยวไปเล่นดีกว่าไปลองเล่นกันเลยดีกว่า Let's go แล้วเจอตี้สี่ว่ะ โอ้โห ผมเอากลางเองมานะครับโมดี้แดงด้วย เดี๋ยววางตรงนี้แล้วกันด่านนี้ killer เล่นยากขอวางอัดหน้าต่างไปเลย เอาวางดิไอ เอ้ยกดไม่ติด มี plan ว่าจะวางตรง หน้าต่างคู่นะจะเห็นรอยเท้าขอแวบไปตีกันนะ วะไป อุ้ยเมื่อกี้เห็นปะ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะตอนกดตีอ่ะ วางเข้ามาหน้าต่างก่อน เสียงเท้าเต็มเลยพอเด็ด ฮิว ข้างบน เฮ้ยเอาหานไปเกินไปเกินไป ไม่ทัน มองหลังปะเนี่ย กั้นหน้าต่างไปหนึ่งเต็บ เดินยัด W ค้าง ล็อกปุ่มเดินเลย หันจอเอาเดียว หนึ่งแผล ไปไหนอะเข้าบ้านใหญ่เหรอ นั่นไงนั่นไงเห็นไหมครับพลังตี้สี่นะแต่แท็บไม่ได้ใช้เลย วางดักไว้ก็ไม่ได้ใช้ ตายยากว่าผมตีได้ พลังทางปิง ขอแผลหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้เดี๋ยวพยายามตี เซอร์ให้เจ็บนะครับ มันเขี้ยวอ่ะ เอา หล่อรอยเท้าไอ้บ้า หลงดิ เอาไปหนึ่งแผลนะจ๊ะ เขาหาผมไม่เจอเอาไปอีกแผลหนึ่ง ผมมันชุลมุนอ่ะเขาว่าตรงนี้มันเป็น safe zone เว้ยเขาไม่ไปไหนแน่นอน ตรงนี้ก็มีคน ตอนฟันโดนอ่ะมีเอฟเฟกต์แบบ ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยอ่ะไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะแหละ จะได้เหยียบไปเนี่ยแถบเนี่ยจะมีคนเหยียบปะเนี่ย ผมพยายามเดินงงๆอยู่นะครับเพราะว่า เจอละ ไม่พับ เห็นข้อเด่น ลงไป เอาเจอสองคนง้างไปเลย เห็นอีกคนหนึ่งไป ล้มไหมโดดไหม ยังไม่แขวนนะครับผมต้องปวดเขาก่อนนะ ต้องน่าจะมีตายยากอะ ตายยาก ผมจะไปดูคอเด็กก่อนนะ ไม่ได้ใช้ก็เก็บซะ เปลือง เจอครับตายยากไหม ไม่กดอีกคนหนึ่งเป็นเม็กมีกัดไม้มีกุญแจด้วย ไม่รู้อยู่ไหนนะแต่ว่าผม ต้องแขวนก่อนละเพราะว่าตอนนี้เหมือน กำลังได้เปรียบอยู่ เอาเลย เขาจะเล่นแต่ในบ้านใหญ่ครับเพราะว่ามันเป็น safe zone ของเขา แล้วเผอิญเครื่องมันอยู่แถวๆบ้านใหญ่เหมือนกัน ผมก็สามารถโซนควรโซนเครื่องได้นะ ไปฮิวกันซะ เรามีโมลี่แดงนะครับ วางตรงนี้อันหนึ่งก่อน เหยียบไม่เหยียบไม่รู้ว่าแต่วางไปก่อน กระโดดเฮ้ยเขาปลดแท็บมันปลดแท็บบั๊กอยู่นะครับมันดีเลยนะครับ โดดลงละ เอาเจอดักหน้าปากซอย งงเหมือนกันมาเจอกันได้ไง เดี๋ยวว่าแต่ เซอร์งงเลยครับ killer ก็งงอุ้มไหมอุ้มดีกว่าเรามีโมลีครับเราอย่าลืมนะครับเห็นตรงนี้ก็มีเครื่องโซนคนได้โซนเครื่องนี่ดี ลิ้นพันตื่นเต้นตื่นเต้น หลอกไปทีนึง อ้าวไปแผนหนึ่งก่อน หันไปดูครับเฟิงหมิ่นหรือเปล่า ลากไปหนึ่ง step โอ้โหไม่มองหลังอีก กลับเลยเป็นไปได้ผมต้องโมลิ ไอ้เม็กนะ น่าจะมีโบโล่อะ ใกล้แล้วนะใกล้หมดแล้วแต่ว่ารีบตีไปหน่อย ปลดพร้อมกันเลยอะแท็บผมไม่ได้ใช้สักอัน ตอนนี้ก็คือถ้าใครล้มก็คือตายนะ มีกั้นหน้าต่างครับ เอ้ยหลงโอ้เอ้ยหลงแล้วก็หลงช่างมัน เดี๋ยวทำเนียนเลยกัน <laughs> จริงๆเมื่อกี้หลงนะแต่มาเจอตรงนี้แทน คนนี้ยังไม่ได้แขวนนี่หว่า กัดไม้ แม่ทึบ หลอกไป กูติดอะไรอ่ะ นี่กดฟันสั้นๆ มูลิไปก่อนตัดไปคนหนึ่ง ก็พรวนดินให้เกมไปก่อนละกันไปไหนแล้วเมื่อกี้เครื่องนี้คอเด็ดกรีด คือครับเรามี perk ระเบิดปะทุขอวางเล่นอันหนึ่ง รู้ว่า เขาอาจจะไม่เหยียบกันหรอกแต่ขอวางเผื่อไว้ก่อนนะโอ้โหทัดหลุดเกิน4แถว กั้นหน้าต่าง เข้ามันใหญ่ปะเข้าอีกแล้ว มันต้องเข้าครับยังไงเขาก็ต้องเข้าเพราะมันเป็น safe zone นะ มีแถบเอาวางแม่ง2อันเลยกัน ในกับนอกเอา จะเหยียบอันไหนอะหมันไส้เดินขึ้นไปดูครับมีขีดเตือน อ้าว2คนเลย ทืบก่อนใจเย็น save เลยพังครับ เออขายออก กั้นหน้าต่างครับ ขึ้นไปดูข้างบนมีคนปั่น เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ระเบิดเราทำงาน ไม่ถึงเจ็บ เขาเจ็บกันอยู่ทุกคนเนี่ยตอนนี้เขาจะกดดันกันมากนะครับ มูริได้ปะ ไม่ได้โอ้จะฟันทำไมล่ะ ได้ยินเสียงเท้า ขอตามหน่อย ข้างบน ข้างนอกขวา อุ้ยกลางเอง แถบกลางเองพอดีเลย โดนไหมไม่โดนขึ้นข้างบนกูดักอะไรกูดักอะไร ไม้ไม่พับ ดักหน้าปากซอย เดินมาด้วยความรู้สึกนะครับไม่มี passion อะไรทั้งนั้น โอ้โหไม่โดนแถบ เฮ้ยโอ้โหมึงมากลางอะไรตอนกูข้ามเสียหมด skin ทองเหยียบแถบตัวเอง จ้าเอ๋หาไม่เจอละสินี่แน่ โมลี่ไปเล่นละกัน เยี่ย ข้างนอกคนหนึ่งข้างบนคนหนึ่งเอาใครก่อนดีคนนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โหเสียดายอ่ะคนเนี้ยเอ้ยคนนอกโมลี่ได้ นี่แน่เด็กดื้อต้องโดนอะไร แต่งตัวเซ็กซี่ มาเป็นเด็กพี่ไหมจ๊ะ โอ้โหไม่ได้แขวน จบเลยโมลี่3คนโอ้ดูมีดดิดูมีดดิ มีดอย่างเท่ เล่นมาตั้งนานเพิ่งจะสนใจมีดเท่นะว่า น่ากลัวเลยนะน่ากลัวเอาเรื่องนะถ้าเป็นไปได้นี่ผมพยายามจะแบบสุ่มแล้วก็เก็บ ไอเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับให้มันครบ 2,500 เพื่อจะเอาไปแลก skin แพลตินัมแต่ยังไม่รู้ว่าจะแลกตัวไหนเหมือนกันโอเคครับเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย